โอ้ยก็ฮอด400,000หมดแล้ว
มิเตอร์เพิ่นตายรถ
<laughs> มาตาย
มันบ่ขึ้นบ่ฮู้สิให้เท่าใดแล้วว่า
แต่เหตุร้ายกว่านี้
มิเตอร์ตายว่าซั่น
ตายซ้ำอุ้ยสัญญาณ
เลย โอ้เอากินข้าวอีละเมื่อละบ่พวกเมื่อละบ่ เมื่อเบิดเลย โอ้ เลยทางสบุญเพิ่นเมื่อส่ง โดยทางสบุญ
มีน้องไม้มาส่ง
เออสิส่งเพิ่นอัน ส่งฮอดอเมริกาเพิ่นบ่ กับสบายดีกันอีกทีหนึ่งเด้อมาต่อกันอีกทีมาเปิดคลิปบัดนี้มันมาพ่อกันป้ากับลุงบัดนี้สบายดีเด้อ โดยผู้ทางไอ้ย่าน้องเต น้ำพิง น้ำพิงเอ้ยจ้าเอ <laughs> ทูจ้า อุ้ยมึงเด็ดปากซบงอแท้นะไอ้อย่าเพิ่ง อาผู้ทางพ่อโชคชัยเอ้าไพ่นะ โอ้เบาเตียง
ป้ามากับผู้บ่าวว่ามื้อนี้
มากับผู้บ่าวมานี่ เจ้าบัดมากับเบาเตียงบ่มานี่เอาสาวนวลมากับไผซะ
สาวนวลนะมา
โอ้เจ้ามากับเบาเตียงสาวนวลสบายดี โดย
โอ้มื้อนี้มาแปลกเนาะมื้อนี้เนาะ
ฮะแปลกแบบใด ข่อยมาได้เลย
หวานใจมา เปิดโตบ้านใหม่ได้บ่นี่
ธรรมดาแล้วเนาะ
โอ้ เป็นได้ไกลอยู่บ่
ก็โซสมควร
สมควรอยู่
มาคู่มือเด้อว่าสิ
ได้ลูกเมียมาแต่ละมื้อก็ค่ำมืดแล้วเมื่อเฮือนซานกัน
คิดอยู่ว่าสิคิดอยู่ว่าสิไปทางอื่นน่ะ
เมื่อย เมื่อกระบีบเอาแน่เมื่อยเมื่อยแน่
ตามนะว่าสิ
เทื่อที่สองแล้วเรามานี่ว่าสิเอ้ย
เมื่อยบ่มากับมือที่
เมื่อยแล้ว
เด้อ
แต่ว่ามันเรื่องแหละ
จะมาสำนี้ มาเรื่อยให้เมื่อย
กะแบบนี้แหละหัก กะว่าเมื่อยบ่กะ เมื่อยแต่ตอนนั้นบัดเมื่อยแล้วก็มีแฮงเช้าเมื่อยแล้วก็มีแฮงกับเมื่อยบ่ก็บ่ได้เมื่อยมันแบบใจมันมักเด้ อ่ะพี่ให้ทางลุงเพิ่นพากันกินข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมทางในก่อน พี่ โดยสบายดีเด้อ โดยเพิ่นกินข้าวเนาะ โดยขอบใจหลายๆเด้อ ทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากินอิ่มแล้วบ่ โดย แซ่บอยู่บ่กับข้าวกับน้ำก็ได้ เกือบมาบ่ทันเนาะ <laughs> โอ้โดย กินข้าวกินน้ำตามสบายเด้อให้เพิ่นกินข้าวก่อน จะได้เพิ่นสิอายกินนะเนาะ <laughs> ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนเฮาก็ได้เบิ่งไปเบิ่งทั้งแม่ครัวหัวไก่กันเด้อบัดนี้แม่ครัวเฮ็ดกินแซ่บคือหยังนี่สาวนวลเด้ เจ้ากินข้าวแล้วบ่สาวนวล เอ้าข้าวกินแม่สาวนวล บ่สีได้กินข้าวแล้วบ่ เข้าไปแม่ไปกินน้ำมันเจ้าฮู้จักเพิ่นอยู่บ่น่ะ
รู้จักอยู่
บ่ว่าบ่ฮู้จักข้อยสิแนะนำให้ซั่นดอก
ลุงนะ
<laughs> ไปแม่สาวนวล
ไปข่อยตัดคลิปแป๊บ
เจ้าบ่กินบ่เฮ้ยน่ะ
กินแล้ว
โอ้ว่า
บ่เราอยากอยู่ในท้องนะเราอาย
ฮะ แล้วอายอายยังอะน่ะ
เลยให้เจ้าพากินนะ
โอ้กินเช้าพูนละว่ะ โอ้แนวกินทั้งสบุนเพิ่นยังกินเยอะกินให้มันอิ่มเด้อ <laughs> เบิ่งมาเบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้ พี่
เจ้าสบายดี
โดยผู้ทั้งสาวๆ พี่ โดยขายดีบ่ผู้ทั้งน้องเมย์น้องไม้
จับ
โดยใช้แม่โอ้ทั้งน้องมุ้ย ว้าวมาค้าขายตามมะฮุ่งบ่บัดนี้ โอ้ กินข้าวกินน้ำเบิดแล้วบ่สุมเจ้านะ ผู้ทั้งน้องอุทัยผู้ทั้งน้องตุ๊กตากำลังกินน้องมอมเมได้กินได้บ่ละ น้ำในได้ลูกยังบ่น้ำกิน แซ่บบ่ลัน หึแซ่บบ่ลูก
เด้นี่ตำอยู่นี่
ตัว โอ้น้องมุ้ยขายดีอีหลีอันนี้
โคตรเลยแซ่บ
เขาแซ่บบ่
หั่นข้าวปุ้นขายดีกว่า
บ่หั่นกระปุ่นใส่ อันตักแล้วอันนั่นไว้เด้อล่ะยันแมงวันตกถังน้ำเด้อลูกเด้อ อัดเมียนลูก บาดเฮาสิกินเฮาจังอันนั้นใหม่ ตำซั่วบ่นี่
ระบาดนี้
แม่น มัดไว้ลูกโอเคบัดเฮากินเฮาจังแกะเอา
บ่ใส่ข้าวปุ้นเด้อบ่ใส่อ้าว
ให้ทางน้องๆเพิ่นพากันเฮ็ดงานกินเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศเฮาก็ได้ แหละเนาะทางอัน นั้นเพิ่น กินอิ่มแล้วบ่ <laughs> โดยเนาะ ดีใจทางเฮาก็ได้แอนฝากติดตามนี่เด้อ โตไทย
ภาษาไทยบ่
คันอยากเห็นเจ้าของก็กดเข้าไปสาวบุญมาบ้านเฮาเห็นโลด
เห็นโลดบ่
แม่น <laughs> โอ้
น้ำก็ว่ามีหลายไฟ
คันบ่อิ่มก็บอกอีกเด้อ ให้เพิ่นมาค้ำมาคูนเนาะ <laughs> กินมันอิ่มเด้อพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากับผู้อยู่แจผู้ <laughs>
ก็บอกเขาว่าเนาะ
เพราะว่าบ่ได้เบิ่นไปงาน
โอ้บ้านเฮามีบุญมานี่
เออไปส่งให้แล้ว
โอ้เบอร์แท็กซี่
ถ้ามาอ้ายเราสิ
นี่แหละ
อ้ายสิเมื่อพ่อน้องแหละเฮาสิเมื่อส่งอ้าย
มีอยู่ไปที่เมื่อส่งเพิ่นอยู่นี่นะบ่นี่แล้วก็
เห็นบ่
เมื่อซอยเรียกเพิ่น
นี่ยุบไปใส่เลย
มือเฮาได้บ่ทางหมื่น
โอ้หมู่กินอิ่มแล้วสองคนเพิ่นลุยบ่บัดนี้ กินมันเบิดเด้อเจ้า
เบิดแล้ว
หืม นี่เด้ตัวนี้ก็ตำหุ่งข่อยยอมแล้วตอนนี้ข่อยพักผ่อนตำมะฮุ่งก่อน
มาพักผ่อนยัง
ส่งเปียกไปดู
ไปว่าไอ้ง่วงนอนในกินช่วงเลย
ข่อยยอมแล้วคันว่าเรื่องตำมะฮุ่ง
แม่สีมือน้องมุ้ยเลยตัวนี้
บ่ให้เราไปเขาเลย
ว่าสีเพิ่นกินขี้มือเพิ่นเองเพิ่นบ่กินขี้มือคนอื่น
ท้ายเดี๋ยวเด้อมีอยู่จักปลาใส่เลย เอาน้ำ
เฮากินอิ่มแล้วบ่ โอ้กินอิ่มเอา
เงินน้ำเฮาได้บ่ได้เงินค่าชี
อยู่แถวไหน
กินอิ่มแล้วบ่เนาะ โอ้ยเนาะคันอิ่มแล้วสิให้ทั้งคนมาเก็บเด้อใส่อีล่ะใส่น้องเมย์เด้อ เก็บอัน ผ้าเข่าไปเด้อลูกเด้อ โดยอ่ะเดี๋ยวใส่ เธอเอาตามสบายเด้อ
โดยเดี๋ยวเช้าไปแล้ว
เหนื่อยอากาศ ฝนตกเมื่อวานนี่ วันนี้ก็เลยอากาศ
โดย เดี๋ยวอยู่น้ำเมย์
อ๋อบัดนี้ทางอัน
เพิ่นสิรักเอาเงินน้ำอ้ายอยู่ค่ะ
เมื่อก็ได้เมื่อ
เอาลงมาพี่เมียเอ้ยลงมาพี่ลงมาพี่ลูก ลงมาเพิ่น
จักเครื่องในรถอยู่
บาสีขออนุญาตเด้อหาเจ้าจับกล้องให้ข่อยนี่เด้อเพราะว่ามือกล้องข่อยมื้อนี้ลอย ให้บาสีจับกล้องให้ก่อน
กล้องดี
ข่อยรถมือกล้องบ่ดีมื้อนี้บาสีเอ้ยรถ
ให้จ้างข่อยถือก้นติดก้นตลอด
เช้านี่ข่อยมาท่าเจ้า คงชั่วโมงอยู่เซโน ก็สิท่ากับฝนตกลัดทางฟ้าดัง และจอดท่าเจ้า
ถ้าฝนมาตกเพิ่นสิไปเลย เจ้าเข้าใจว่า
ป้าฝนมื้อเช้านี่ข่อยย่านพัด
ไปออกจากนี่เฮาก็โทร
โอ้ป้าซะป้าอีหล่าย่างไป เดี๋ยวไปส่งทางอันอ้ายเพิ่นขึ้นรถก่อนเด้อ ไปพี่เด้อ ไป ทางสาบุญเพิ่นสิเมื่อส่งทางอ้ายอยู่สวรรค์ โอ้
ไปดูแขนมา
แต่วันนี้มีแต่ผู้งามๆบัดนี้
จับแขนกันอีก
โดยป้า
จับแขนด้วย
อย่าบัดอยากมาเล่นก็มาได้จื้ออยู่ติทางมาบัดนี้
จื่ออยู่หาก ยังบ่คักปานใด มันแบบ
บ่จื้อบ่คักติ ป้าซะเอาเกิบก็บ่ถือเนาะ อ้าววันนี้มีหมู่แล้วน้องน้ำพิงวันนี้ จ้ะสายขึ้นทางใดบาดนี้
เดี๋ยวลูกขึ้นนะแม่ลูก
ทางไหน
นี่เด้รถเพิ่น
ทางก็ได้
เออเอาขึ้นทางนี้ก็ได้ว่า
ทางนี้บ่
ทางพี่แล้ว
ขึ้นนะแม่นะแม่มาก่อน
ที่ใช้สาไปทางใดเลยสะบุญ ไปกับ มาพี่ล่ะมาอยู่ทางหน้าพี่
ซิดบ่ได้ถ่ายเนาะ
โดยเพราะว่า ทางอ้ายเพิ่นก็ซื้อของมาฝากน้องก็หลายอย่างว่าสิเอ้ย เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็อยากมาคำคูณน้ำน้องว่าโทรมาว่าโอ้ยันบ่ทันเหมาแท็กซี่มาเลย
เจ้าเจ้า
เหมาแท็ก
แท็กซี่มา
โอ้ยก็ฮอด400,000หมดแล้ว
มิเตอร์เพิ่นตายรถ
<laughs>
มันบ่ขึ้นบ่ฮู้สิให้เท่าใดแล้วว่า
แต่เฮ็ดหลาย
มิเตอร์ตายว่าซั่น
อุ้ยสัญญาณ
โอ้เอากินข้าวอีละเมื่อละบ่พวกเมื่อละบ่ เมื่อเบิดเลย โอ้ เลยทางสะบุญเพิ่นเมื่อส่ง
คนเด้อ
โดยทางสะบุญ
มีน้องไม้มาส่ง
เออสิส่งเพิ่นอัน ส่งฮอดอเมริกาพุ่นบ่
โอ้ไปติ
บ่ไปก็ยากเพื่อนรถเพิ่น
แม่นบ่ บ่แม่นเพิ่นไปเฮาไปส่งเพิ่นได้บ่ติ
เลย
ไปซะ
เจ้า
อัน
ไปส่งอยู่หม่องอยู่เลยบ่
เห็นบ่
ส่งเลยบ่
ทางน้องเพิ่นยังอันสิเมียนเครื่องเมียนของทางนี้
เลยเนาะ
โดย
เนี่ยอยู่จนอยู่เบิดมื้อนี่
เอาไว้มีโอกาสก็จังแวะมาหาน้องเพิ่นใหม่เนาะ
เพราะว่าอ้ายยังสิอยู่สวรรค์อีกก่อนจังมื้อ
มื้ออื่นนี่แต่เช้าขึ้นยุ่นเลย
เพิ่นสิขี่ยนต์เมื่ออันเวียงเลยบ่อ้าย
เวียงเจ้าเจ้าเพราะว่า จะรอถ่ายจัก2-3มื้อยัน บางเทื่อ ยุ่นบ่บินนะเทื่อมันคานะเอาเผื่อ
เพราะว่าฝน
ยังมีปีหน้าอยู่ยังปีหน้าปีในอยู่
มีปีหน้าอีก
เมื่อ <coughs> เวียงจักมื้ออีกจักมื้ออะไรจังสิกลับพุ่นบัด
ขึ้น วันที่2เดือนหน้านี่
โอ้ออกสิเบิดเด้สามมื้อนี้ก็วันที่29เลยบ่แม่นบ่หรือว่า2อีกบ่หรือว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่
แม่นๆอีก3-4มื้อแล้ว
โอ้เพราะว่าเพิ่นมาก็โดนเติบแล้วเนาะ
เจ้าเจ้า
ฮอดบ่เดือนค่ะจะมาฮอดมื้อนี้
2 ทิศ
2 ทิศเพิ่นนะ
2 ทิศแล้วหาสิพ่อเพิ่น
2 ทิศเจ้า
โอ้โดยเพราะว่า
มาดนกว่านี้ดอก
เลย
ทางอ้ายเพิ่นก็ไปเวียกหลายบ่อนเนาะเพราะว่า เพิ่นก็ภาษาจังใดก็ให้ทั้งอ้ายเพิ่นส่งอ้ายเพิ่นก็อ้ายอีหล่าลาทั้งพ่อเพิ่นเด้อเด้อจังใดก็ขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่
เด้อร่ำรวยเด้อ
โดยเนาะขอบใจอ้ายหลายที่ว่าเพิ่นมา ซอยหลายสิ่งหลายอย่างสบู่พัดลมก็ได้อีก2ตัวเพิ่มมาหลายแนวมื้อนี้
หลายสายไฟหลายอย่างนับอะไร
ทั้งหลายอย่างเดียวสิไปค้นเพิ่งอีกอยู่
เอาโลด
<laughs> ฮะจังใดก็เดินทางปลอดภัยได้เด้อโดยอ่ะสำบายดีเด้อ
ไปบ่ได้ล่ะเด้อมื้ออื่นสิมาเยี่ยมใหม่
โดยผู้ทั้งสะบุญ
ไก่
มา
อยากกินต้มไก่อยู่บ่
คันมามื้อนี้อันทันอยู่ได้คันมื้ออื่นนี่ยันเบิด
โอ้พ่อมึงไปช่วงเล่าสิกลับมาบ่จังซั่น
แม่นน้องแต่สบายดีเด้อล่ะเด้อโดย
เอานั่งลุงบ่ลูก มามาลูกมา
ทางเพิ่นก็ ชาวสะบุญเนาะเมื่อส่งทางไอ้ยา อยู่สวรรค์พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อีกมื้ออื่นอ้ายเพิ่นก็กลับเวียงแล้วว่าซั่นเนาะ
ร้องเพลงหมู่แล้วว่าเออหมู่เวียงใส่หมู่นี้ฟังแน่
พี่มีแต่เป็นตาฮักตาแพง สาวนวล กินเพื่อข่อยนี่เด้อสาวนวลเด้อ
กินเพื่อสาวบุญแหน่สมมุติว่ากินแต่เช้าเลย
เจ้ากินแต่เช้า
หืม บ่แล้วข่อยบ่ทันได้กินข่อยถ่าให้เจ้ากินเพื่อข่อยถ่ากินพร้อมเจ้า
กินมากับข่อยยังบ่กินอยู่
กินอิ่มหมดแล้วบ่จุมเจ้าอีหล่ะ โดย อ่ะจังใดก็ ดีใจมีหมู่มาเต้ามาโฮมมื้อนี้มาค้ำคูณนำกันเนาะสะนวนเนาะ ขอบใจทั้งน้องหมวยแล้วก็หมู่เพิ่น นะขอบใจเด้อล่ะเด้อที่มาซอยเวียกซอยงานข้าวปุ้นข้าวปาด พากันกินแล้วเอาเมื่อต้อนพ่อต้อนแม่น้ำเด้อล่ะมันยังอยู่เด้อใส่ถุงเอา เป็นน้ำเป็นในมันตักเอา ผู้ทั้งอันแม่ครัวเพิ่นเก็บถ้วยเก็บบ่วงบาดนี้เบิ่งเดี๋ยวแม่บุญสิขึ้นมาทั้งเฮือนก่อนบาดนี้ นี่ เก็บออกเก็บออกอันตัวเก่าอย่าไปเทใส่ตัวใหม่เด้อล่ะเด้อมันสิบูดเด้อ โตที่แบบเพิ่นกินบ่เบิดเฮาก็แยกต่างหาก
แยกอุ่นเพิ่นบ่ต่างหาก
แม่น
อันตัวบ่มีแม่นกินเงินเลยก็ไว้ต่างหาก
โดย
เสียงเพลงมาสั่งเจ้าสีจัดไป
เข้าเนี่ยไปสิโท
นะ
มันจะ
สำเร็จลงด้วยดีพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่บ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วจังเก็บเมียนให้มันเป็นระเบียบเยี่ยมห้อยเด้อแม่เด้อ
ไงจะได้ต่อน้ำมันเอาจะได้มดน้ำในทางบนมันได้เลยนะ
อุ้ย อยากได้เฮ็ดลูกสาววัดทุกคนเด้สบายดี
เจ้าก็แต่งเอาเลย
ฮะ แต่งจังได
สบายดีเด้อ แต่งเอาแล้วน่ะ
โมคูเอาสิเมื่อแล เอาคือสิเมื่อไผแท้ บ่ท่าเบิ่งน้องเมฟ้อนบ่ล่ะ
เขานะเพิ่นสิไปโรงเรียน
โอ้ไปโรงเรียนตอนแรงบ่ลูก อ้าวบาดนี้
ว่าอยากได้ฟังเสียงอันนอนกอดของไม้อันของน้องมวยอยู่เลยนี่
ห้องบ่สีจะได้บ่กอดคอนไม้
ตอบกับน้องเนาะ
ปล่อยเป็นแต่ก่อนกกเป้า
เป็นตะกอดของเป้าโอ้ยอันนั้นของสาวพร
ว่าไม่ให้เนาะ
เจ้าสิไปร้องเพลงกอดของเป้าของสาวพรบ่
โอ้ ห้องมึงดูซะ
ห้องเป็น
เอา เอาว่ากอดกกเป้า
บ่แม็กเราห้อยเราให้ได้
จะลองมึงดูจะลองมึงดู
ฮะ
เจ้าจำเพลงสาวพรได้อาจะลองมึงดูกอดกกเป้า
เออเอาลูก
คิดกันเด้อ
เอา
เอาคิดอีกบาทนี่
หนึ่ง สอง
นั่งกอดกระเป๋า <laughs> โอ้ยเศร้าๆเดี๋ยวสาวสิให้เด้
ยังสาวพรได้
ที่เด็กกสิทธิ์เรา
ขออนุญาตเด้อสาวพรเด้อให้บ่สีร้องเพลงกอดกกเป้าเจ้า
ต้องแน่น้องมวยเราหัวเรามีแล้ว
ฮะ
เนาะเจ้าก็อย่าให้
เจ้ากอดกกเสา
ฮะ
ข่อยห้องได้
เอาเจ้าว่าอยากฮ้องเพลงกอดกกเป้าเนาะ
ข่อยบ่ได้อยากห้องข่อยห้องบ่เป็นว่าอยู่
นั่งกอดกกเป้า ที่ได้บัดนี้
เหงาคือคนเป็นบ้า
จะคืออยู่ได
ฮะคืออยู่บ่
คืออยู่คืออยู่
อ้าวบ่แม็กซองไอ้รอผมบ่แม็กนี่
เอานะโอ้
เฮ้ยล่ะอันเอารถจะมาเองบ่
อ่ะ
โอ้เมื่อน้ำน้องตุ๊กตา
โดย อ่ะเก็บไปก่อนลูกหลานมันจะมีบ่อนนั่งบ่อนเศร้าลูก ซอยกันเก็บก่อนลูก จะได้งามๆขอบใจหลายๆอีล่ะ
สู้สู้สู้
น้องตุ๊กตาได้ลูกตักเอาแล้วบ่ข้าวปุ้น ตักเอาแล้วลูกเด้อน้องมุ้ยตักเอาเด้อลูกข้าวปุ้นเด้อ ผู้ไปให้แม่ครัวเพิ่นตักให้ก็ได้เด้อพอได้เมื่อต้อนแม่
แม่นแม่นผู้ใดมันแบบ
หมู่คู่กันนี่แหละ
ข่อยได้บ่บอกไหนบ่
เจ้านะ เจ้าสิเอาเมื่อต้อนไผ
เอ้า บอกบ่คือนะหมอว่าบ่สีเนาะเอาบ่เอากัน
เอ้ยว่าสิให้เจ้าเฮงให้แล้วเนาะ คันบ่มีเจ้าก็บ่ม่วนแล้ว
อ่ะเก็บไปเก็บไป
ไปล่ะซอยกันเด้อลูกเด้อยามซอยก็ซอยพี่น้องเอ้ย น้องนุ่งเพิ่นก็ได้ เฮ้อเว้าหลอกหยอกนัวหัวม่วนเด้ออย่าถืออย่าสาเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าถืออย่าสา ทั้ง แต่อ่อนซ้อนลูกสาว พี่ทางแม่ครัวเฮาก็ได้เนาะ เหลือผู้เดียวบัดนี้ ผู้ที่เพิ่นเมื่อก็ได้ตักหยังให้เพิ่นอยู่บ่
โดยฉันตักเอาแล้ว
เอ อใครอยู่สายันว่าเฮ็ดเมื่อยรถ มันก่อมันนี่มันยังเหลืออยู่ก็แบ่งกันเมื่อกินนะ
โดยแบ่งเอา
โดย
มันหลายมันเป็นหมู่
แม่นเพราะว่า เฮายันว่ามีคนมาหลาย อัน มีแต่อันน้ำมันก็ยังหลายอยู่บ่
โดยย่างน้ำก็ย่าง
อัน
หลายเติบน้ำก็
นี่ได้ถุงยางตักให้ซุมน้องเพิ่นนำนี่เด้อค่ะน้องมวยยังอันนี้ น้องมวยน้องหยังนี่แหละเนาะ อ้าย โอ้ทางเจ้าน่ะเป็น น่ะสาวบ่หรือว่าแนวใดขออนุญาตถามก่อน
เป็นระบาว
โอ้เป็นน้าบ่าวบ่ อันนั้นน่ะเมียเจ้าบ่ อ่ะค่อยไปค่อยมาเด้ออีหล่าเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อ โอ้ทางน้องมวย โดย โดย อีหล่าขอบใจ เอาข้าวปุ้นเด้ลูก
เอาก็ได้
เอา เพิ่นสิแต่งให้อยู่เด้ลูก
น้ำลังนี่เด้ ฮะ น้ำลังนี่เด้
เอาบ่หมวย พากันเอาแล้วแหละลูก
นี่เด้นี่
ผู้
เอาหมวย
น้องอันนั้นเด้ น้องมอม เอาข้าวปุ้นลูกหล่ะ พากันตักเอาแล้วเมือสู่แม่กินลูก
เอาตักเอานี่
พากันตักเอาข้าวปุ้นลูก เอาผู้เล็กผู้น้อยนี่แหละ เดี๋ยวเพิ่นแต่งให้อยู่
อันนี้ เอา นี่เส้นนี่ นี่
อ่ะ เอาเก็บใส่ถุงยาง สำเร็จลงด้วยดีพี่น้องเอ้ยเนาะ สำเร็จแล้ว เก็บไว้อีหล่าอีนาง เออ เด้อ โอ้ บ่เป็น นั่นแหละ คลิปเก่าแหละ ต่อไปแหละลูกเอ้ย ผู้ทั้งน้าบ่าวน้าสาวก็ โอ้ย สิแม่นมาซอยลูกหลาน <laughs> ซอยกันเนาะ แล้วทั่วบุรีเลย มีแต่เก็บ แล้วแล้ว เก็บไปลูกหล่ะ ตัวใดมันนั่นแหละ เฮาจังจูด เออ เป็นกล่องโฟมกล่องหยังเฮาจูดบ่เลย
ถ้วยอันนี้ดิ ถ้วยขัวบ่ ถ้วยผัก ถ้วยผักก็ไปถอกใส่ถุง
เลย
ใส่ถุงนี่บ่ โอ้ มันมีถุงมันอยู่ในค่ะ
โอ้ แมงวันเข้าถุงเลยได้ลูกหล่ะ นี่ๆๆๆ ไล่ออกก่อนลูก ไล่ออกก่อน เออ โดย อ่ะ ให้น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวเฮาจั่งว่ากันเนาะ ทางช่างเพิ่นก็บ่ได้มาเด้อ ทางไอ้ช่างรถเนาะ เพิ่นโทรมาแล้ว เพิ่นคาติดธุระมาแต่ดอง แต่เมืองพีนพู้นเพิ่นว่า ทางไอ้ช่างก็ได้ ก็เลยบ่ได้มาซ้ำ ต้องขอโทษขออภัยทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเนาะ ช่างบ่ได้มา เพิ่นว่าเพิ่นโทรบอกเรียบร้อยละ สำเร็จลงด้วยดีพี่น้องเอ้ย พี่มีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ละบ้านแต่ละเฮือนเนาะ ตกแต่งบ่คือกัน อันนี้ก็ถือว่า โอ้ย เป็นที่ภูมิใจพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจบุญสร้างสาให้เนาะ อันนี้ก็พัดลมตัวนี้นี่คือทางบ่าวเซียงเนาะ เป็นแม่อาลุง ซอยให้น้อง อันนี้ทางอ้ายย่าเพิ่นมาแต่อเมริกา เพิ่นซื้อมาฝากน้องก็สองโตพี่น้องเอ้ย หลายอย่างได้ ทางอ้ายเพิ่นซื้อมาก็ได้ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ เป็นน้ำอยู่น้ำกินนั่นแหละเนาะ พี่ทางแม่ตู้เป็นจังใดเด้ อันนี้สิไว้ให้น้องเพิ่นปลูกเด้อแม่ตู้
ตัดหากออก
โดยสิไว้ให้น้องปลูก
ตัดหากออกก็แบ่งเลยเด้
เป็นจังใดความรู้สึกขึ้นเฮือนแล้วล่ะบัดนี้
ดีใจแล้วบัดนี้หั่น สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วบัดนี้หั่น
ดีใจแล้ว
ขอขอบคุณใจเด้อ โดย ทางผู้ใหญ่เพิ่นน่ะนะ เพิ่นมาช่วยเฮือนลูกเฮือนเต้านี่ เพิ่นสร้างสาให้
โดย
ให้สร้างน้ำทำบุญก็ขอให้ขึ้นให้เกิน ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ เออ เงินคำหลั่งไหล ไขไหลเข้าทงเข้าไทยเพิ่นเด้อ บุญคำทำสู่ทางเพิ่นผู้ใหญ่
โดย โดยเนาะ อ่ะ ดีใจเฮาก็ได้ โดย ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นลงด้วยดี
โดย
เนาะ ก็มีแต่ ບາດແລງນີ້ເຈົ້າກໍນອນອຸ່ນນຳລູກນຳຫຼານກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ນອນນຳຫຼານກ່ອນ ມື້ນີ້ຈັກຄືນຈັກນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າກັນເນາະ.
ນອນໃຫ້ ໃຫ້ໄດ້ຫໍອັນນີ້ ເພິ່ນຊິເອົາເພິ່ນເຂົ້າຂຶ້ນເທິງ.
ພະບໍ່? ໂດຍ ໃຫ້ເຈົ້າມາອັນນັ້ນນຳຫຼານກ່ອນ.
ແມ່ນ.
ດຽວຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໄປເບິ່ງທາງນ້ອງເພິ່ນກ່ອນອະ. ໂດຍ. ໄວ້ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນປູກ. ສຳເລັດລົງດ້ວຍດີ. ໂອ້ຍ ແນວໃດມັນຊິຮົ່ມກໍໄປລ້າງຢູ່ຮົ່ມເດີອີ່ຫຼ້າເອີຍ. <laughs> ເຈົ້າກໍຕ້ອງຍ້າຍມາຮົ່ມ ມັນຈັ່ງບໍ່ແດດ. ເຈົ້າໄປນັ່ງຢູ່ແດດບໍ່ໄດ້ເດ້. ໂອ້ ໂດຍ ຜູ້
ລູກໃພ້.
ໂດຍ ລູກໃພ້ກັບລູກໃພ້ມາຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານລູກຫຼານເນາະ.
ໂອ້ຍ ຍອດລູກຍອດເຕົ້າຫັ້ນແລ້ວ ຕັ້ງແຕ່ກາງຄືນແຕ່ວານນີ້ ຊ່ວຍຈົນສຳເລັດເສັດສິ້ນ.
ຊ່ອຍກັນ ບໍ່ຊ່ອຍບໍ່ມີຜູ້ເຮັດເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຄົນ.
ພີ່ນ້ຳໃນກະ
ແມ່ນ.
ນ້ອງເອີຍ ຄັກໆ ເຮົາກໍໄດ້ ດຽວໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນນັ້ນສຳເລັດກ່ອນ ເຮົາຈັ່ງຊິໃຫ້ເພິ່ນເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງເນາະ. ຊິໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນທີ່ວ່າໄດ້ສັນຍາໄວ້ໃນຊິວ່າທາງ FC ວ່າ ອ້າວ ຄືບໍ່ ຄືເວົ້າວ່າຊິຟ້ອນໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ວ່າຊັ້ນ. ດຽວຊິໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຟ້ອນຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາຊິຈົບພຽງເທົ່ານີ້ສາກ່ອນ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນໄປເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເບິ່ງຄລິບແລະບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທີ່ໄວ້ວາງໃຈສາວບຸນໃຫ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ໃນຄັ້ງນີ້ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ໃຫ້ມາສ່ຳໃດກໍກັບຄືນໄປຫາຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ ທານມື້ເຊົ້າໄຫຼເຂົ້າມື້ແລງເດີ ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ສາກ່ອນ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສຳບາຍດີ.